สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AlluvisGaming คุณกำลังอยู่กับผมลุงเชษฐ์ครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมารีวิวคลังแสงเข้าใหม่ คลังแสง Handler ของปืน R9-0 นะครับ ก็เป็นกระดานใหม่เพิ่งเข้าเลย มีอะไรน่าสนใจบ้างก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สำหรับกระดานเข้าใหม่นะครับ แน่นอนสิ่งที่น่าสนใจที่สุดก็ต้องเป็นตัวปืนนะครับ ตัว R9-0 กระบอกนี้ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะ แต่ที่น่าสนใจผมจะต้องไปดูว่าตัวไอรอนไซต์เนี่ย มันมองง่ายไหมครับ แล้วก็เป็นตัวละครโรดิออน ถ้าอีโมด ไดเรคเตอร์ ท่ายาวอยู่นะครับ ก็เป็นเหมือนตำรวจจราจรเนาะ แล้วก็ สเปรย์ รถ แล้วก็ Calling Card กับตัวล็อกฮอนะครับ FHJ 18 ก็สีน้ำเงินก็ดูสวยดีสำหรับใครที่ดวงเกลือนะครับ เป็นผู้รับเหมารับจบก็จะอยู่ที่ 7,870 CP โดยลำดับขั้น CP นะครับ ครั้งแรก 20 CP ครั้งที่ 2 100 CP ครั้งที่ 3 300 CP ครั้งที่ 4 650 CP ครั้งที่ 5 1,300 CP ครั้งที่ 6 2,300 CP และครั้งสุดท้าย 3,200 CP นะครับ ก็รวมทั้งหมดก็ 7,870 CP แต่ถ้าใครโชคดีก็อาจจะได้ตัวละครก่อนหรือว่าปืนก่อน ก็ขอให้ท่านเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมรีวิวตัวละครแล้วก็ตัวปืนกัน โอเคครับ เราก็จะมารีวิวตัวปืนกันนะครับ
Hardpoint identified. Capture the objective.
เสียงเป็นแบบ ประจุไฟฟ้าวิ่งชาร์จในตัวปืนเลยนะครับ ก็ค่อนข้างเท่เลย นี่ Iron Sight นะครับ เสียงยิงปืน ถ้า reload มาดู Iron Sight Iron Sight แบบสะอาดมากเลยนะครับ มาเมื่อเทียบกับ Iron Sight ดั้งเดิม เห็นไหมครับ Iron Sight เดิมมันจะเป็นวงกลมๆ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถึงแม้ว่าพวกปืนพวกนี้มันจะเราอาจจะไม่ได้เล็งยิงเท่าไหร่ แต่ในจังหวะที่เราเล็งยิงเนี่ย Iron Sight ที่สะอาดก็ย่อมจะได้เปรียบมากกว่านะครับ ทีนี้มาดู Q Effect กัน
Hardpoint identified. Capture the objective.
เป็นสายฟ้าหายไปเลย ดูนะครับ นี่เป็นศัตรูซ้อนกันนะ เหมือนเดิม ถ้าเอฟเฟกต์ดีมันก็จะไม่บังสายตานะครับ เห็นไหม เรายังเห็นศัตรูตัวที่อยู่ข้างหลัง ยิงตัวหน้าตัวหลังก็ได้
Recon ready for deployment.
เพราะว่าเอฟเฟกต์บางอันมันบังนะครับ ตัวหน้าก็ตัวหลังอาจจะแบบมองไม่เห็นเลย ตัวอย่างให้ดู ฟาวันกันนะนะครับ มองไม่เห็นศัตรูข้างหลังเลยดังนั้นปืนที่ Q Effect สะอาด มันก็ทำให้เรามองเห็นศัตรูตัวข้างหลังที่ซ้อนกันได้ โดยเฉพาะในตัว MP นะครับโอเคครับ ก็ตัวละครนะครับ ของเราก็จะเป็นตัวหมาเนาะ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ จะเป็นสีดำ แต่ตัวละครก็ใหญ่ ใหญ่อยู่นะครับ แต่ก็ถือว่าสวยแล้วก็เท่ไหนลองทำท่าอย่างอื่นดิ นี่มีตะกร้อครอบปากด้วย น่าจะดุจัดเลย ตาแดงมีตะกร้อครอบปาก
Heads up, soldier. It's time for a fire sale.
เป็นตำรวจตะเบ๊ะ ทีมตำรวจนะครับ ต้องตะเบะได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ